สวนนงนุช Pattaya เป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้กรุงเทพ เป็นสวนที่ขึ้นว่าสวยที่สุดระดับโลก มีพื้นที่ครอบคลุมกว่า 1,700 ไร่ ถูกจัดตกแต่งด้วยต้นไม้นานาพันธุ์จากทั่วโลก และมีหุบเขาไดโนเสาร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ บอกเลยว่าจ่ายหลักร้อยได้วิวหลักล้าน 300 บาทต่อคน ซึ่งเป็นโปรโมชั่นช่วงสงกรานต์ พร้อมบัตรชมสวน และนั่งรถชมวิว เอาใจคนที่ชอบเที่ยวแต่กลัวร้อน การเที่ยวสวนสนุก Pattaya แบบชิลแบบนั่งชมวิวชมสวนที่มีมากกว่าคำว่าสวน ใครที่คิดว่าเราโม้นะคะ ก็ห้ามพลาดนะคะที่จะไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง ค่าตั๋วคือคุ้มจริงๆ เที่ยวได้ทั้งวัน แนะนำเลยว่าให้เดินบนสกายวอล์กนะคะ แต่มาเที่ยวตั้งแต่เช้า พร้อมเตรียมอาหารกลางวันและน้ำมาเผื่อด้วยค่ะ เผื่ออาหารในนั้นไม่ถูกปาก แต่บอกเลยว่า ต้นไม้และก็พืชพันธุ์ต่างๆ รวมถึงรูปปั้นไดโนเสาร์นะคะ คือมันสวยตระการตาแล้วก็ขนาดนะคะสมจริง แล้วก็มันมีพันไม้หลากหลายชิ้นนะคะ ที่เราเนี่ยไม่เคยรู้จัก แต่ก็ไม่ได้พบเจอกันที่สถานที่แห่งนี้นะคะ โดยไดโนเสาร์แต่ละตัวนะคะก็ได้ถูกปั้นขึ้น โดยประณีตและก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เราได้เดินเข้าไปในสวนบัวค่ะ ซึ่งบัวในแต่ละพันธุ์เนี่ยก็คือสวยงามมากๆ อันนี้ก็เป็นภาพวิวทิวทัศน์นะคะ คืออากาศมันดีมากๆเลย แต่ว่าอาจจะร้อนไปหน่อยนะคะ แนะนำว่าให้เที่ยวแบบช่วงฤดูหนาวจะดีกว่าฤดูร้อน
ก็จะมีหินสลักก็แบบมีพวกไดโนเสาร์ต่างๆ
คนก็ไม่เยอะนะคะ เดินกันสบายๆเลย แล้วก็จะเป็นแบบไดโนเสาร์ต่างๆที่เราได้ถ่ายมาเนาะ ก็จะมีชื่อพันธุ์แปลกๆที่เราไม่รู้จักเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้เป็น T-Rex
ส่วนตัวเราคิดว่าสวนนงนุชน่าจะมีห้องน้ำมากกว่านี้ แล้วก็มีศูนย์อาหารมากกว่านี้นะ แต่อย่างอื่นก็คือดีมากๆเลยค่ะ